ท่านลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งว่า ให้ทรงประกาศ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับมนุษย์ ลงไปสำเร็จแล้วในจิตในใจของเทวดาและมนุษย์ในวันเช่นวันนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันจะไม่ทำให้เรามีตาสว่างหายง่วงนอน ไปได้บ้างเทียวหรืออย่างไร ถ้าเป็นคนชอบธรรมะ คงจะพออกพอใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ คนถูกลอตเตอรี่ก็นอนหลับยากนอนไม่หลับอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มันน่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่าถูกลอตเตอรี่ เมื่อสำหรับคนที่ชอบธรรมะอย่างนี้มันก็คงจะนอนไม่ลงอย่างเดียวกันอีกคือหลับไม่ลงอย่างเดียวกันอีก ทั้งการจะลืมตาอยู่จนสว่างด้วยความแจ่มใสสดชื่นร่าเริงนั่นมันคงจะเป็นไปได้ ขอให้พยายามทำให้หนักทำให้มากทำให้จริงให้จัง ใน พระธรรม ในรสของพระธรรม ในความประเสริฐที่สุดของพระธรรม ก็จะช่วยให้สิ่งต่างๆหมดปัญหาไป จะลำบากอย่างไรจะอดนอนอย่างไรหรือจะต้องทำอะไรบ้างก็จะต้องทำได้ อย่างสนุกสนานนี้เรียกว่า มันไม่มีความทุกข์เลย ไม่ยากลำบากเลย ในการที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ แต่ถ้าไม่เข้าใจหรือเข้าใจครึ่งๆกลางๆแล้วมันจะรู้สึกเป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาติฝืนธรรมดาฝืนความรู้สึกไปหมด ทำก็ต้องทำอย่างฝืนๆแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแล้วมันยังจะ ลำบากเปล่าๆจะเหนื่อยเปล่าๆเป็นการขาดทุน เมื่อมีความตั้งใจ ที่จะทำการบูชา ตามแบบตามประสาของพุทธบริษัทแล้ว ก็จงทำให้ถูกต้องเถิด คือใช้ปฏิปัติบูชา การเสียสละด้วยความยากลำบากนั้นมาเป็นเบื้องหน้า อามิสบูชามีธูปเทียนเป็นต้นนี้มาเป็น เบื้องหลัง แล้วก็รวมกันเข้าก็เป็นการบูชาที่สมบูรณ์ทั้งทางภายนอกทั้งทางภายในทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางจิตใจ ให้สมบูรณ์กันในวันนี้ การบูชาทางร่างกายในวันนี้ก็คือการเดินประทักษิณ การบูชาทางวาจาก็คือกล่าวพระคุณของพระองค์ออกมา ประกาศความเลื่อมใสของตนออกมา ประกาศความตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนออกมา นี่เป็นการบูชาด้วยวาจา ส่วนการบูชาด้วยจิตใจนั้นคือความอดกลั้นอดทนในการเสียสละเป็นต้น ตลอดถึงการสมัครใจปักใจในการที่จะทำตามพระธรรมคำสอนทุกอย่างทุกประการด้วยความเสียสละนั้น นั่นเป็นการบูชาด้วยจิตใจ วันนี้เราจงบูชากันให้ครบถ้วนทั้งสามประการ คือทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตใจด้วยกันจงทุกคนเถิด อย่าให้มีอะไรมาขัดข้องหรือมารบกวนหรือมาทำให้เสียไป เหมือนคนขี้ขลาดอะไรอะไรมันก็ล้วนแต่เป็นอุปสรรคไปเสียทั้งนั้น เจ็บปวดสักเล็กน้อยก็ถือเป็นเรื่องที่จะเลิกกระทำเสียทั้งหมด อย่างนี้มันน่าสงสารยิ่งกว่าลูกเด็กๆ เพราะว่าลูกเด็กๆบางคนก็ยังอดนอนได้ตลอดคืน คนเล่นไพ่ ก็ยังอดนอนได้ตลอดคืน ผัวไม่สบายหรือเมียไม่สบายก็ยังนั่งเฝ้าได้ตลอดคืน ก็ยังมีอะไรอีกมากที่ทำได้ตลอดคืน ไปจับปลาก็ยังจับปลาได้ตลอดคืน ไม่ใช่เป็นเรื่องมากมายใหญ่โตอะไร เดี๋ยวนี้เราเฝ้าดู ความสำเร็จอันใหญ่หลวงของผู้ที่เป็นที่พึ่งของโลก ในการช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ประสบความสำเร็จในวันเช่นวันนี้ และเราจะง่วงนอนได้อย่างไร ขอให้ทำทุกอย่าง ด้วยจิตใจที่มีความรู้ที่ถูกต้องควบคุมอยู่ มันจะแก้ไขของมันได้ในตัวเอง เป็นไปอย่างสะดวกได้ที่สุด ขอให้เตรียมพร้อมเพื่อทำอาสาฬหบูชา ในลักษณะเช่นนี้ด้วยกันจงทุกคนเถิด ให้ครบถ้วนทั้งไตรทวารคือกายวาจาและใจดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ให้สุดความสามารถของเราจนกล้ากล่าวได้ว่าเราได้บุญเต็ม 100% เพราะว่าเราทำสุดความสามารถของเรา 100% นั่นเอง และในโอกาสนี้ ก็จะได้กล่าวคำบูชาเป็นภาษาบาลีสำหรับพระสงฆ์ กล่าวคำบูชาเป็นภาษาไทยสำหรับอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็จะได้กระทำประทักษิณ ตามแบบที่ กระทำกันมาเป็นแบบฉบับ มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล โดยถือว่าการแสดงเคารพความเคารพด้วยกายนั้น การเวียนประทักษิณนั้น เป็นสัญลักษณ์ ของการเคารพที่สูงสุด เราก็จะกระทำ ในโอกาสนี้ และในใจก็ระลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์อยู่ และปากก็จะพร่ำถึงพระคุณของพระองค์อยู่ในการกระทำประทักษิณนั้น ก็เป็นอันว่าเราได้พยายามกันถึงที่สุดแล้วด้วยกันทุกๆคน ขอให้สำเร็จประโยชน์สมตามความมุ่งหมาย ในการที่มาทำอาสาฬหบูชาในที่นี้ ในวันนี้ด้วยกันจงทุกๆคนเทอญ ธรรมเทศนาเป็นปุพพปรภาค ก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงแต่เพียงนี้เอวังก็มีโดยประการฉนี้
นั่นเราก็กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หาย